ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องร้อนแรงใน โซเชียลอยู่นะฮะเรื่องราวของ พระรูปหนึ่งระดับเจ้าวาด
ค่ะ
ของวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่นนทบุรี
อืม
ความจริงคลิปเนี่ยมันมี2คลิป
ค่ะ
คลิปแรกที่เขาแชร์กันเนี่ยเป็นเหมือนกับในห้องห้องหนึ่งแล้วก็มีเสียงไม่เห็นหน้านะแต่เป็นเสียงของผู้หญิงคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่ห่มจีวรเหมือนกับเป็นพระแล้วก็เรียกเจ้าอาวาสลักษณะเหมือนหึงหวง
ค่ะ
จับได้ว่าไปมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นี่คลิปนี้นะฮะ ตามข่าวบอกชื่อสีกาปอง สีกาปองเนี่ยคือเมียหลวงหมายเลขหนึ่ง
อืม
แล้วตามข่าวบอกนี่พระระดับเจ้าวาดรูปนี้เนี่ย มีเมียถึง4 คนโอ้โหนี่นะฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะ นี่อันนี้เหมือนกับสีกาปองตามไปหาหญิงสาวคนนั้น
พี่เห็นแชทเขาหมดแล้วเมื่อวานนี้
ว่ามายุ่งกับพระของเธอได้ยังไง
พี่ไปกับอาจารย์
เอาลองฟังหน่อยนะฮะ
คุยดีๆคุยให้มันดี
พี่ไปบ้าน อันนี้ผัวใช่ไหม
อืม
ยอมรับกับพี่หมดแล้วพี่เห็นแชทเขาหมดแล้วเมื่อวานนี้พี่ไปกับอาจารย์
คุยดีๆคุยให้มัน
พี่ไปบ้าน
พูดไปเลย
โอ้
เอาก็เรื่องของมึง
มึงมีผัวเมีย ไอ้ไผ่
มึงรู้ได้ไหมกู
เลย
ถามเขาเปล่าว่ากูเขาเปล่า
ไอ้บ้า เบา
ถ้ากูไม่ได้เอามึงตายเอาไหม
อ้าวมึงไปถามอาจารย์เอง
เรียกมา
ถ้ามันไม่จะหนีกูไหม
ๆเบาๆวะ
มึงไปเรียกมา
มึงไปเนี่ยไปไปบ้านยายกา
ไปเรียกมา มึงไป ไปสิไปไป
ไปแล้วพามันไป
ไปไปกูไป
เบา คุย
บ้านยายกา
กูไปไป
บ้านยาย กรรมการวัดเนี่ย
มากูไปกูไปมาสิไปมาสิ
ไอ้บ้า เออ
ไป
เบา
ไปมึงมาแล้วเดี๋ยวมึงเรื่องมึงนะกูจะประจานให้หมดเลยมึงคอยดู
เอา เอาประจานเลย
ไปมึงมาไปดิตามมาตามมามึงตามมา
อ้าวไป
ๆเรียกมาคุยให้มันดีๆ
มามึงอยากไปมึงมาตามมา
คุยมา
ตามมา
ดี
คลิปนี้เป็นการ นี่เถียงกันนี่นะฮะ โอ้โหนี่ระหว่างสีกาฟ้ากับสีกาออนนะ ไม่ใช่สีกาปองในห้องที่อยู่กับพระ
คุยดีๆคุย
ค่ะ
นี่อันนี้ยังไม่ครบนะยังเหลืออีกหนึ่งคนคือสีกาแซะโอ้โหเนี่ย
มึงมีผัว
แต่มันยังไงกันเพราะว่าเขาท้ากันไปเจอที่บ้านกรรมการวัดด้วย
ไอ้บ้า
เขาเปล่า
เบาๆ
แสดงว่าเขารู้เรื่องกันหมดแล้วหรือยังไง แต่ว่าคลิปที่ออกมาก็ต้องแหมต้องรอดูก่อนนะฮะเพราะว่าไม่เห็นหน้าเห็นตานะโดยว่าคลิปที่เห็นคนที่แบบนุ่งห่มสบงเนี่ยฮะเหมือนกับพระสงฆ์เนี่ยแต่ว่าไม่รู้ใช่ไม่ใช่ยังไงนะครับ
เบาๆ
แต่ว่าคลิปเนี้ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยทางเพจเครือข่ายพิทักษ์สังคมนะครับนำมาโพสต์เอาไว้เป็นผู้หญิงสองคนนะฮะคนหนึ่งชื่อออนคนหนึ่งชื่อฟ้า
อาจารย์เอ
นัดมาคุยกันที่ลานวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
พี่เห็นแชทเขาหมดแล้วเมื่อวานนี้
หลังจากออนเนี่ยจับได้ว่าฟ้าแอบมาคุยกับเจ้าวาดวัด
พี่ไปกับอาจารย์เอ
ก็คุยดีๆคุยให้มัน
ที่เป็นแฟนของเธอโอ้โหตายแล้ว
พูดไปเลย
นะ แล้วในคลิปเนี่ยออนก็พยายามให้ฟ้าเนี่ยยอมรับแต่ฟ้ายืนยันหนักแน่นว่าไม่รู้เรื่องก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะเดินทางไปที่บ้านของกรรมการวัดคนหนึ่ง แต่เรื่องมันยังไม่จบนะฮะ เพราะก่อนที่ทั้งคู่จะมานัดเจอกันที่วัดเนี่ย ทางออนเนี่ยเขาไปบ้านของฟ้ามาก่อนแต่ไม่เจอตัว
หนูไม่รู้หรอกนะว่าหนูจะมีหลัก
เจอแต่แม่สามีกับแม่ของฟ้าอยู่ที่บ้าน
ฐานหรือไม่มีหลัก แต่หนูจะร้องสำนักพุทธ
แล้วก็มีคนอัดคลิปเอาไว้โดยทางฝั่งของสีกาออนเนี่ยเขาบอกว่า
หนูจะร้องสำนักพุทธ
เขาเห็นแชทการพูดคุยระหว่างเจ้าวาดวัด
เราก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่าหนูอะนึกว่า
กับสีกาฟ้า
อยู่มาเราอยู่มาตั้งนานเราไม่เคยมีปัญหาใคร
ที่นัดไปเจอกันข้างนอกอ่ะเขาเห็นหมดแล้ว
และอาจารย์เอค่ะ หนูจะร้องสำนักพุทธ
เราก็ยังไม่รู้เลยแต่ว่าหนูอะนึกว่าอยู่มาเราอยู่มาตั้งนานเราไม่เคยมีปัญหาใคร เขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเขาเป็นแม่ผัวที่ไม่รู้เรื่องอะไร อืม เนี่ยค่ะเอกรู้เนี่ยน่าจะตาย
บอกมันแล้วมันรู้แล้ว พี่เรียกมันแล้วไอ้
อืม ใช่พี่จะต้องเอาให้มันได้หลักฐานนะมันจะจ่าได้
เขาก็ดูในนั้นแล้วว่า
พี่ดูแล้ว
มันพูดมันอะไรเนี่ยพูดให้เขาฟังอย่างว่าเขาพูดว่าไง
พี่เห็นหมดแล้ว คือ
แชทแรก
ครั้งแรกแชทแรกที่พี่เห็นมันบอกว่ามันกำลังจะกลับไปรับลูกแล้วจะไปช่วยพี่ขนของ
เออก็ใช่ไงอาจารย์ก็ให้ย้ายของ
ฟัง
อ่ะ
เนี่ย
แล้วพี่ก็เลย
อืม
พี่อาจารย์ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์อยู่ในมือพี่พี่ก็เลยเลื่อนขึ้นไป อ่ะเขาก็พูดกันอ่ะเลื่อนขึ้นไปขอตังไปทำผม
อืม
อาจารย์ให้ตังไปทำผม
ไม่รู้ อันนั้นหนูไม่รู้อ่ะ
เลื่อนขึ้นไป นัดกันออกไปข้างนอก ฟ้าถามว่าตกลงจะมาไหมถ้าไม่มาจะไม่รอ ฟ้าส่งรูปนมไปให้อาจารย์ดู และอาจารย์เขายอมรับแล้ว
อืม
เองก็รู้นะแซว่าพี่เป็นอะไรหรอกอาจารย์เองรู้อยู่
ก็หนูรู้หนูไม่เคยพูดเล่าให้ใครฟังเนี่ยพี่ถ้าหนูเล่าหนูก็ว่ากลัวเจออาจารย์ก็เสียหาย
ไม่มีอะไรแล้วแต่ทีเนี้ย
ใช่
ถ้าอยากจะสึกออกไปอยู่ด้วยกันไปเลย คืองานนี้ไงอาจารย์สึก ข้าทำศึกแน่แล้วข้าก็ไม่เอาด้วย ศึกแล้วข้าก็ไม่เอาด้วย ศึกแล้วจะไปอยู่กับใครก็ไป
โอ้โห วงการผ้าเหลือง
ค่ะ
ผ้าเหลืองร้อน
ค่ะ
นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมีต่อนะฮะพักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ